ได้มากเกินไปแล้วนะมึงได้เยอะเกินไปแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
กูกูเป็นผู้เสียเส้นทำไมกูไม่ได้
อืมกูเป็นผู้เสียเส้นเสียเอ็นนะทำไมกูไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้นะ
มีแต่คนไปแห่แหนให้กำลังใจมึงมันเกิดอะไรขึ้น
นั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี
<laughs>
ยิ่งอิจฉาเข้าไปอีกยิ่งทำให้อะไรครับอ่ายิ่งทำให้หน้าเล่หน้าดำเข้าไปอีกแหละทีนี้นะอ่าเห็นไหมครับนะผมพูดได้เลยยิ่งเห็นได้ชัดครับพี่น้อง เอฟ ซี นะยิ่งใกล้จะจบยิ่งเห็นอ่ายิ่งเห็นพฤติกรรมสรุปถ้าอ่าถ้าใครอะไรนี่อ่าติดตามจริงๆจะรู้ว่า
พี่นักรบสวัสดีค่ะ เอาไปไหนมา ไม่เจอตั้งนาน
อืม เอากระเบื้องเอาเท่านั้นแหละครับกว่าว่าหลายหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> เออมันก็เป็นดังคำสาบานแหละครับตอนนี้นะดังคำสาบานแหละพี่น้อง เอฟ ซี นะมันก็เป็นดังคำสาบานแหละพี่น้อง เอฟ ซี นะ
หางโผล่ทุกตัวจ้า
อืม แต่ว่าแม่นางเอกนี่เขาไม่ทำนะแต่เขาไม่ทำทำไปแล้วก็พ่อแม่ก็ลำบากใจทุกอกทุกใจกินข้าวไม่อิ่มนอนไม่หลับ
มันมีแต่คนเก่งเนาะเฮ้ยเนาะ
อืมนี่แต่คนเก่งใครก็ไม่ยอมใครครับพี่น้องเอฟซี
ไปก็บ่ยอมไผ
อ่าพ่อแม่ก็ยังไงก็พ่อแม่ก็ไม่ไม่ไม่เด็ดขาดนะพี่เออไม่เด็ดขาดครับพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหมล่ะถ้าพ่อแม่เด็ดขาดเอามึงเด้อฝ่ามือตักบ้องหูตะบักตะบักเลยโตมันบอกกับพี่น้อง เอฟ ซี นะไม่ไม่เป็นแบบนี้หรอกนะ
ไอ้ไผบ่ฟังความกูตัดออกจากกองมรดกบ่ต้องเอามูลมั้งกู
อืม อืมครับ
มันนะ
อืม
คันเก่งก็ไปโลดไปเนี่ยแหม่
หมอให้บอกหลายของว่าหนังผีผู้แล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ก็หนังผีผู้แล้วครับพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันลิ่นๆตีว่ามันธรรมดาตีเบิ่งคักๆเด้ออย่าฟ้าวเศร้าเบิ่งจนมันจบหนังเรื่องนี้เด้อเบิ่งจนมันจบเบิ่งไปเรื่อยๆให้มันเข้าใจเด้อทำความเข้าใจไปเรื่อยๆตอนแรกคุณอาจจะไม่เข้าใจนะเดี๋ยวคุณดูไปดูไปเดี๋ยวคุณจะเข้าใจเองโอ้มันเป็นแบบนี้จริงๆหนังเรื่องนี้
<laughs> วันนี้ไม่มีใครไปเหรอคะป้าจิต
อ่านะ
วันนี้ไม่มีใครไปเหรอ
อืม
หนูไม่ได้ตามเลย
ได้ไหม อันนี้ผมก็ไม่ได้ตามนะครับมีใครไปหรือไม่ใครไปเนาะ
ก็คงจะเป็นทนายแหละมั้งเขา
อืมนะครับ
อ่าไต่สวนใช่ไหมเพราะว่าฟ้องตรงใช่ไหมเขาต้องไต่สวนมูลฟ้องว่าศาลจะประทับรับฟ้องหรือเปล่า
อืมครับผมนะ
เออ
อ่าอะไรนี่
แม่นางเอกอะว่าอยู่ว่าครอบครัวขี้ขาดนั่นแหละ
บอกอ๋อ
อืมใช่เฮีย
อืม
สวัสดีเฮียอิสระค่ะ
อ่าพ่อแม่ไม่กล้าตัดลูกแต่ลูกกล้าตัดโอ้ตายแล้วครับพี่น้องจริง
<laughs> ลูกก็กล้าตัดพ่อแม่เด้อ
อ่า เห็นไหมครับช่วงแรกๆอันนี้ผมจะเล่าให้ฟังเลยช่วงแรกๆเนาะ
ครอบครัวนรกนี่
แม่นางเอกนี่ก็เอาญาติพี่น้องเนาะ อ่าเข้ามาเออดึงมาอย่าง
ดึงเข้ามา อยากให้ได้อยากให้มี
อยากให้มีรายได้นะว่าง่ายๆไปแต่เขาไม่ได้คิดแบบนั้นได้บาท
รายได้
เออเขาไม่ได้คิดแบบนั้นทีนี้แต่อะไรทีนี้มาด่ามาว่ามานั่นมานี่โอ้มันก็
เห็นมาเหมือนแหละ
เออมันก็ทำให้กระอักกระอึกไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
คือก็พยายามพยายามอ่ะเอาเอาญาติเอาพี่เอาน้องเอาพ่อเอาแม่เนาะ
อืม เออเอาพี่เอาน้องเอาพ่อแม่ไงแต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นไงเขาไม่
อืม เขาบ่คือจังสั้นเด้
เขาไม่ได้คิดแบบนั้นถ้าอะไรครับถ้า คิดแบบแม่นางเอกนะพี่น้อง เอฟ ซี มันไม่เป็นแบบนี้หรอกนะเรียกก็เรื่องราวมันไม่เป็นแบบนี้นะ ยิ่งพูดให้อะไรครับทีนี้ยิ่งพูดให้สังคมสับสนเข้าไปอีก เห็นไหม อ่าอ้าวในช่วงระยะเวลานั้นพ่อพี่เอกก็บอกว่าโอ๊ย จะกี่ว่าจะได้ตั้งตั้มเอ้ยพี่น้องเพิ่น อืมจะกี่ว่าจะได้แล้วเราก็ที่จะได้นะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะก็ก็ทำให้มันสุดแล้ว อ่าจนทำให้
เฮ็ดดีที่สุดแล้ว
ทำให้มันถึงที่สุดทำดีทำดีที่สุดแล้วที่ว่าจะได้กับเว้าโลดนี่กูกูเฮ็ดจนเหมือดเมือกแล้วเฮ็ดกับสูนี่เฮ็ดกับครอบครัวนี่เฮ็ดจนเหมือดเมือกแล้วที่ว่าจะได้กับเว้าโลดแบบแบบนี้ไงครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี เอาใจบ่เฮ็ดจนหมดเมือกนั่นน่ะเฮ็ดจนบ่มีอันเว้าบ่ละ ถ้าไม่เอาเข้ามาโอ้มึงได้รับได้ดีแล้วนะบ่เคยเห็นครอบครัวเลยเนาะบัดสิเว้าอีกบัดนี้ครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี นะ อ่า นะ เฮ็ดก่อนเพราะว่าล่ำนะบัดนี้เออเฮ็ดทราบเพราะว่าบ่มีความคิด <laughs> โอ้ยตายเลยมีเบิดล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี
ไอ้ก่อนมาลำหนา
เออเฮ็ดทราบว่าบ่มีความคิดบัดนี้ <laughs> ว่าท่าหยัง <laughs> โอ้ยตายแล้วแห้งแห้งเห็นคักเลยพี่น้องเอ้ยนะอากูไลค์ด้วยนะเดี๋ยวมันมายิงอีกนะหัวใจรัวๆมาด้วยนะ รอดูนะครับพี่น้อง เอฟ ซี รอดูนะ อ่าพากันอยู่ใส่นี่เจ้อุ้ยนี่นี่นี่แปลงข้าวโพดนี่แปลงข้าวโพดมาขึ้นข้าวโพดนะวันนี้นะ
มาจอดให้เขาขึ้นนี่รถ
รถก็ติดแล้วนี่รถก็ติดฝนตกนี่เข้าสวนนี่ นะ ตัวลูกจอดไว้อยู่ด้านนอกตัวลูกเดี๋ยวจะเอาเข้าไปอีกแปลงหนึ่งถ้ามันเข้าไม่ได้ก็ให้เขาถอยออกมามันเข้าไม่ได้ เสียดายรถครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เมื่อเช้าเนี่ยก็เปลี่ยนยางไปแล้วสองเส้น ปัดหลังกันกระเลง <laughs> อ่า นะครับนะ อ่าแล้วทุกคนยิ่งจะได้รู้นะทีนี้นะเบิ่งเอาเลยเด้อว่าบ่เชื่อคำข่อยเด้อเบิ่งเอาเลย นะ แม่บางทีก็เอาเฮ็ดจนสุดเลยล่ะ เออทำจนสุดแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <coughs> เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออทั้งพัดลมทั้งแอร์ด้วย <laughs> เมื่อคืนนี้ก็เปิดพัดลมนะนอนที่ปั๊มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เปิดพัดลมนอนที่ปั๊มเมื่อคืนนี้นะ
มันก็เย็นดีอยู่นะ
เออก็เย็นดีอยู่หลับเมื่อคืนนะหัวมันกว้างพี่น้อง
มา มาร้อนตอน
เอฟ ซี นอนได้สามคนนะนี่ อันนี้อันนี้ก็เป็นตู้นอนด้วยนะนี่ตู้นอนด้วยนี่
นอนสามคน
เป็นตู้นอนนอนได้สามคนพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ได้นอนสี่คน <laughs> นอนสามคน
เนี่ยสี่คนไปเลย
นะ อืมนะนอนสี่คนไม่ได้หัวมันจะโยก <laughs> มันจะคุ้ยคือหัวมาล่ำนะนี่เนาะมันเป็นหัวโซกนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ โอ้ยเอากันแล้วเนาะมันจะว่า <laughs> อันนี้แหละครับพี่น้องพี่น้องก็ลองคิดพินิจพิจารณาเอาเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เบิ่งเอาเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ว่าแม่นางเอกสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะอ้าวเขาทำเต็มที่แล้ว ใครจะว่ายังไงก็เขาไม่ได้สนแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าทำดีที่สุดแล้วนะ
เฮ็ดหมดทุกอย่างแล้ว
ทำหมดทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะญาติพี่น้องไม่ว่าจะคนในครอบครัว นะ ก็เพราะอะไรมาตอนนั้นมาก็มาถ่ายทำชีวิตเขาเนาะ มาถ่ายทำ มานั่นนี่นี่ไม่ว่าจะเป็นพ่อไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องใช่ไหมล่ะอืม นะครับนะ เออเอาก็ดูเอาเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ นะ อ่าเว้าเรื่อง ก็อย่างนี้ <laughs> อะไรพี่ อ่า อ่าก็ดูเอาเองดูเอาเองครับพี่น้อง เอฟ ซี ดูเองนะ
ว่าเรื่องครอบครัวอลเวง
เออนะ
ว่าเรื่อง มันเป็นยังไงคือเป็นยังซี่
เออ
คือจังเกิดศึกตระกูลหยางอืม
ว่าเรื่องหยัง อืม ไหนศึกตระกูลหยางแล้วครับวันนี้ ศึกแห่งศักดิ์ศรีศึกแห่งสายเลือด <laughs> พี่น้อง เอฟ ซี
บัดนี้นะคำว่าครอบครัววิบัติครอบครัวชิบหาย
เออ เออ
มันจะเกิดกับครอบครัวไหนล่ะ
เอาครอบ
เอฟซี รู้เห็นหรือยังทีเนี้ย
ครอบครัววิบัติครอบครัวชิบหายจากมันไปแล้วใครที่รู้เห็นเป็นใจบัด แต่ไม่พูดความจริงก็เอาแล้วครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ก็เบิ่งเอาซ้ำนั่นแล้ว เออมันเป็นจะได้ครอบครัววิบัติครอบครัวชิบหายก็เบิ่งเอาเท่านั้น อ่าพอรู้แต่ไม่พูดความจริงไงครับพี่น้อง เอฟ ซี ศึกตระกูลหยาง
ถ้าโดนคดีเป็นระนาวเลยนะ
อ่าโดนคดีเป็นละนาวชัดแจ้งเลยค่ะใช่ไหมยายจันศึกตระกูลหยางตามคำสาบานครับผมใช่
อืม